ไหนเปรมชัยไปไหนเนี่ย เปรมชัย มีใครดูวิดีโอเลย วิดีโอตกต่ำไหมอ่ะ ตกต่ำมากวิดีโอ ดูแค่สี่ห้าร้อย จากเดิมดูเป็นหมื่นเนี่ย จากเดิมดูวิดีโอเป็นหมื่นเนี่ย นี่ได้สี่ห้าร้อย